คลิปไม่มีทำฮะ เรามาเล่น Minecraft กัน ว่าแต่ชื่อโลกชื่ออะไรดี
Serakito Tawari เย่
เขียนเลขมั่วๆไปงั้นแหละ <laughs> แล้วเปิดมาก็หิมะเลย เก็บไอเทมที่มีก่อน จุดเกิดเราตรงไหน ตรงนี้เนาะ เราสร้างบ้านหิมะตรงนี้ก็ได้นะ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปตัดไม้ก่อน โอ้โหหิมะเต็มเลยอ่ะ แล้วไม้มันจะไปอยู่ไหนเนี่ย โอ้นี่ถ้ำไหนๆก็ไหนๆแล้ว ได้โอ๊กมาแล้วก็วางหน่อยก็ดีฮะ ตัดขอบไปฮะ มันจะได้สามารถโตได้ คือไอ้ขวานมันทำ damage ต่ำนะ เมื่อเทียบกับดาบอะ นั่นแหละ แต่ขอสักหน่อยเหอะ มานี่ดิ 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 <coughs> อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งนี่วันแรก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 เราปล่อยไปก่อนเราปล่อยไปก่อน รอมีอุปกรณ์พร้อมเข้าไปล่ามัน ขอหน่อยดิไหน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 เปิดมามีปัญหากระต่ายเดี๋ยวก็ได้มาอุ้ยอุ้ยไม่ไหวเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วมาแล้วเจอมาแล้วแต่เอาเองก็ได้อะมานี่ไหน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  มา อุ้ยไม่ล่าแล้วพอพอพอก่อนพอก่อนอุ้ยอะไรเนี่ย หิมะ หมีหมี <laughs> หมี
Hey.
วิ่งวิ่งวิ่งดิวิ่งวิ่งวิ่ง หมีมันล่าเราวิ่งแล้ววิ่งแล้ว มันยังล่าเราปะวะ ตามแบบไม่ลดละเลยเว้ย เอาก็ได้มาเอาหน่อยก็ได้อะหนึ่งสองสามทีนี้แกก็ทำอะไรเราไม่ได้แล้วพวก ทีนี้แกก็ทำอะไรเราไม่ได้แล้วก็ลองทำได้ดูดิ เคเคเคขวางนี่ละตีไอ้เหี้ย
Hello.
วิ่ง วิ่งแล้ว โกยพวกโกย ยังตามอยู่ปะอู้มันยังตามอยู่ด้วยโอ้โหมีอีกตัวหนึ่ง โอ้โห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 ดโหดหมีโหดหมีโหด ไอตัวนั้นไอตัวนั้นมันเลิกตามใช่ไหม อวยพรให้มันเลิกตามฮะ แล้วเราอยู่ไหนวะเนี่ยตอนนี้ จากประสบการณ์นะ ผมจำทางกลับบ้านตัวเองไม่ได้แล้วตอนนี้
ก็ทำไงได้อ่ะมองไปทางไหนก็ขาวหมดเลย
แต่ก็ได้ละฮะถึงแม้จำทำไม่ได้แล้วก็ขุดไม้แถวนี้ก่อนก็ได้ฮะ ประเด็นคือแกะยังหาไม่เจอเลย <laughs> อุ้ยเดี๋ยวนะ ลำอ้ออ้อนั่นไงเจอแล้ว อาหารหลักของเราในวันนี้แต่ก่อนอื่นขุดก่อน สาหัสเลยเมื่อกี้
หมาป่ามาทำอะไรอ่ะ
damage ที่สาหัสมาก โต๊ะข้ามอยู่ไหนวะโอเค What the dog doing bro
ได้ขนแกะฟรีจ้า
แล้วก็ไปแล้วกู เขาไม่ว่าเราเขาไม่ว่าเรา
Hello there.
เขาไม่ว่าแต่หมีว่าฮะไปแล้ว อุ้ยเอ๊ะเอ้ยขอแก็บ ขอบคุณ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 
แม่มาทำงานดีแฮะ
โอเคเอาชูการ์เคนเก็บไปด้วย ผมละเกลียดจริงๆหมีเนี่ย
เจ้ารีบไม่ชอบหมีน่ะ
ผมเริ่มเกลียดผมไปที่หิมะซะแล้ววิ่งหนีหมีมันลำบาก เราคราฟของก่อน เฮ้ยจะว่าไปคือหมีมาเดินเกิน2บล็อกได้ไหม เดินแต่ไม่ลองเสี่ยงฮะ เราปีนขึ้น3บล็อกเขาก็จะแห้งอยู่แล้วอ่ะ
มัน PTSD แล้วจ้า
ดาบขวานที่ขูด
และสารพัดของกุ๊กกิ๊ก อ้าวไม่ใช่เหรอ
ต่อมาก็จะเป็นอาหารตายเฮ้ยแก่เหรอเฮ้ยเดี๋ยว เออกระต่าย ได้แล้วตับกระต่ายวันนี้ เราต้องกลับฟอยเราก่อนฮะแล้วทำไมกูเจอหมีอีกแล้วเนี่ย หลายท่าได้เกินหมี เราต้องหาที่พักอาศัยอยู่ฮะเพราะว่าตอนนี้แล้วก็เริ่มแย่แล้ว เตาเผายังคาบไม่ได้เอาบรรลัยแล้วกู
แล้วมันก็สร้างบ้านใต้ดินไงแม่
เราต้องการของกินตอนนี้เราหิวอุดไปก่อน โอเคที่นอนชั่วคราวเราเพราะว่าเราว่าจะกลับไปจุดเกิดก่อน แต่ก็นั่นแหละก่อนกลับไปต้องหาเหล็กให้ได้
ก็ตามที่ว่าฮะขอเผาเนื้อมากินแป๊บเอาไม้ทำชาโคแล้วก็นอนหลับฝันดี คลาสกล่องแล้วก็วางแต่ไปตัดไม้นิดนึงแล้วก็เตบาลาลงเมือง
อันนี้คือหลังไมค์นะ ตอนที่ผมกำลังตัดต่อวิดีโอนี้อยู่ มันบอกยากฮะแต่มันตัดต่อยากมากเลย ผมต้องมาตามเล่านู่นเล่านี่เต็มไปหมด มันแบบไม่ใช่สไตล์ผมอะเข้าใจไหมมันยากแบบยากมากเลยอะผมพอเข้าใจแล้วว่าทำไมคลิป100 วันมาช้านะ
เขาเล่าแบบละเอียดยิบเลย
เพราะฉะนั้นก็ขอยอมแพ้ฮะไม่ไหวแล้ว ขอกลับไปทำคลิปแบบเดิมดีกว่าฮะ
ก็ตามนั่นแหละเนาะ